เอาอะไรบ่ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนแล้วก็พี่น้อง อยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว ในช่องลีโอก้าพาแซ่บพี่น้อง สิพาพี่น้องมากินก้อยขม ขมเอาเรื่องพี่น้องแปะตายเลย แล้วก็ต้มขมคือกัน ซดน้ำโก๊กๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เนื้อเครื่องกิโลเลยพี่น้อง ก้อยหมดเลยข่อย กินบ่เบิดกะยานะ <laughs> แซ่บ ถ้าอัน มันน้ำมัน กันอัน ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง แซ่บจ้ะ เห็นเนื้อมันสดดีพี่น้องเอ้ยก็เลยอันอยากกินก้อยขม ดิบๆต้องขอโทษขออภัยอัน คนที่บ่กินดิบนะครับนะ ครับ ต้นหอม ลูกโดดฮะเมียน ลูกบางไง เผ็ด พริกนี่พันนี่เผ็ด พี่น้อง ขั้นมากับกดไลค์อ่ะท่านใช้กับกดแชร์ ขั้นว่าพวกเจ้าแน่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามนะพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขั้นแน่จริง ครับ มีสาระเนี่ย ที่ดาว ต้นหอม อันนี้ครับปีที่6แล้วพี่น้องยังบอกเหมือนกันทีอ่ะไร้คือดาวประกาศ ขมดีครับ หิวข้าว หิวข้าวหิวน้ำ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ คำหนึ่งเลย ซดน้ำมันห้อย แซ่บครับ ขมดีแล้ว มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันนะ กินแบบนี้สะใจดี ผู้เดียว <laughs> อีกคนหนึ่งเขาว่ากินดิบ เขาว่ากินน้ำหรอก เขาอยาก นี่พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ คุยเอารถข่อย ข่อยอยาก ข่อยแซ่บ แรกดีแต่สิบ่เข้ากันทั้งกับลาบไปนะพี่น้องบ่กินได้ เนาะ ครับ บ่มีเลือดพี่น้องอยู่รัสเซียบ่มีเลือดขายดอก กินถึงกระเทียมเนื้อหยอดมัน หยอดกระเทียม แซ่บๆนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวโพดพอ กระเทียมโดดกัดให้ ครับ ฝากแม่ยายเสื้อแดงกับแม่ยายผมดิกไปกดติดตามช่องอีกช่องทางหนึ่งของข่อยนี่นะเจ้าเด้อ เฟซบุ๊ก อันแฟนเพจ ในอันเฟซบุ๊กอันแม่ยาย รู้จักบ่เจ้า จ้า จ้า แม่นอยู่ แม่นอยู่ นั่นล่ะ ช่องเดียวกัน แม่น ลีโอก้าพาแซ่บคือกันพี่น้อง แต่เคยไปอยู่บ่ อ๋อ ท่านพ่อแม่นอยู่ เจ้าคอมเมนต์ข่อยอยู่ เขาเห็นอยู่ ขมดีตาหน่ายพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยนะครับ เป็นห่วงพี่น้องเด้อ อันโควิด 19 แพร่ระบาดไปทั่วหลาย รักษาสุขภาพแล้วก็อย่า บ่จำเป็นอย่าสู่ออกไปยังคนพลุกพล่านหลายๆ พี่น้องเด้อ เป็นห่วงสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ผู้นี้ก็มีคือกัน รัสเซียก็มีคนติดเชื้อพี่น้อง สี่คนแล้วนะ เขาไปเที่ยวอิตาลีมา ขอโทษขออภัย พี่น้องครับ แซ่บครับแซ่บเนี่ย เครื่องจานเลยพี่น้อง ก็แซ่บ เขาคั่วเอง <coughs> เป๊กก็ให้ อันแม่อยู่บ้านส่งมาให้คั่วเองคือกัน แม่ของหมู่ ดีงัวกับหม้อสิเบิดแล้วพี่น้อง บ่กินขมแฮง ไม่ได้ใส่หลาย เพราะมักกินขม อ๋อ ไม่แย่ง เสื้อแดงก็มา กลืนน้ำลายอีกแล้ว ข้อยสิบาปเจ้าอย่ากลืนน้ำลาย ตูดเข้ามา เลี้ยงก่อนเลยไหม แซ่บ พี่น้อง คำใหญ่ๆ เนาะ ยังบ่ได้กินจักอย่างเลย มื้อนี้ กินแล้วจักหน่อยก่อน แล้วสิน้อยใจ ผู้เดียวกินบ่เบิดหรอกพี่น้อง มันหลายกว่า คำสุดท้ายขอสิป้อนหมู่เจ้า มาจ้ะพี่น้อง มาครับ แซ่บๆ วะ ข้าวเหนียวติดมืออันหนึ่ง ไว้ส่ำนี้ก่อน จังสินั่งกินต่อพี่น้อง แต่ว่าคลิปมันยาวแล้วเนาะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แต่ว่ายังบ่พาเวลา คันมักก็กดไลค์ คันใช่ก็กดแชร์พี่น้องเอ้ย แล้วก็คันว่าพวกเจ้าแน่ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ข่อยนำเด้อครับเด้อ มื้อนี้ลีโอกาพาแซ่บก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง โชคดีมีชัย อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีพี่น้อง บ๊ายบาย